ทีนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาติดตามอีกหนึ่งคดีที่น่าสนใจนะครับโดยทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับหรือว่าตม.ได้มีการจับกุมหนุ่มสัญชาติอเมริกาซึ่งก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศบุตรสาววัย 9 ปีนะครับหลายครั้งที่ต่างประเทศก่อนที่จะหลบหนีเข้ามาในประเทศไทยครับ คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ที่กองบัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับหรือว่าสตม.เมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีพลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์สัจพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถรองผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและมิสซิสเจสสิก้าแอลคายผู้ช่วยทูตสำนักงานรักษาความมั่นคงทางการทูตร่วมแถลงผลการจับกุมนายมาเยสอายุ 30 ปีสัญชาติอเมริกันครับลงมือก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็หลบหนีเข้ามาในประเทศไทยของเราครับ พลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์กล่าวนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนกองบังคับการสตม.ได้รับการประสานจากหน่วยสืบสวนอาชญากรรมระหว่างประเทศณสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยกรณีผู้ต้องหาตามหมายจับของประเทศสหรัฐอเมริการายสำคัญก็คือนายมาเยสได้ลงมือก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศบุตรสาวอายุเพียง 9 ขวบเท่านั้นครับ
ค่ะ
ซึ่งก่อเหตุลงมือล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยหลายครั้งที่ต่างประเทศก่อนที่จะหลบหนีความผิดแล้วก็เดินทางเข้ามาหลบซ่อนตัวอยู่ในประเทศไทยเรื่องนี้ตำรวจก็เลยสั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่ร่วมกันสืบสวนติดตามจับกุมซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลนะครับในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของทางตม.ก็พบว่านายมาเยสรายนี้นะครับได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่วันที่
อืม
29 กรกฎาคมปีที่แล้วหรือว่าปี
ค่ะ
2565 นะครับ
อืม
ด้วยวีซ่านักท่องเที่ยว 30 วัน
อืม
ปัจจุบันได้รับอนุญาตให้อยู่ต่อประเภทคนอยู่ชั่วคราวและก็การอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรยังไม่สิ้นสุดเนื่องจากพิจารณาเห็นว่าเป็นบุคคลซึ่งเจ้าหน้าที่รัฐบาลต่างประเทศได้มีการออกหมายจับและก็มีพฤติการที่สมควรเพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรไทยจึงได้อนุมัติให้เพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรออกไปนั่นเองครับ
ค่ะ
ทีนี้ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนพร้อมด้วยผู้ช่วยทูตนะครับสำนักงานรักษาความมั่นคงทางการทูตประจำสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ทราบว่านายมาเยสรายนี้นะครับหลบหนีมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตจึงได้มีการแกะรอยติดตามจนไปพบตัวผู้ก่อเหตุรายนี้นะครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจสอบซึ่งก็พบว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันจึงได้มีการแจ้งการเพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรไทยจากนั้นจึงได้จับกุมตัวนำตัวส่งตม.จังหวัดภูเก็ตเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับ
โอ้โห หนีมาเกือบ 1 ปีแล้วนะคะ อีก 10 วันนี่ครบ 1 ปีพอดีเลย 29 กรกฎาคม
โอ้โห
2565 วันนี้ 18 กรกฎาคม 2566 คุณอั้น
ครับ
หลบหนีมาเป็นปีอะ อยู่ในไทย
ครับก็คือ กำลังจะครบปีพอดีแล้วก็ตอนที่หลบหนีเข้ามาในประเทศไทยก็คือใช้วีซ่าประเภทนักท่องเที่ยวกำหนด่ระยะเวลาก็คือ30วัน
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ
ก็คือประมาณ1เดือนนี่นะครับก็ถือว่าเป็นการใช้วีซ่าที่เกินระยะเวลาที่กำหนดหรือว่า overstay อยู่เหมือนกันสุดท้ายประเทศไทยของเราก็มีการเพิกถอนวีซ่าดังกล่าวจริงๆวีซ่าประเภทนี้ถ้าเกิดว่าอย่างเช่นเราไปที่ประเทศอื่นๆถ้ามีการใช้วีซ่าผิดประเภทหลายประเทศเนี่ยก็มีบทลงโทษที่ค่อนข้างเข้มงวดแล้วก็หนักพอสมควรอย่างเช่นมีการนะปรับเป็นเงินหลักแสนก็มีนะครับหรือว่าอาจจะมีการเนรเทศออกประเทศแล้วก็ขึ้นบัญชีดำหรือว่า
ใช่ ค่ะ
blacklist
ค่ะ
นะครับห้ามเดินทางนะฮะไปที่ประเทศดังกล่าวอีกเลยทีเดียวนี่นะครับก็ถือว่านะฮะกฎหมายที่ต่างประเทศค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันส่วนในประเทศไทยของเราแน่นอนนะครับหลังจากนี้ก็จะต้องมีการดำเนินการทางกฎหมายกันต่อไปนั่นเองครับ
คดีแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของ จับกุมรวบ ชาวอเมริกันนะครับที่ มีการกระทำความผิดลักษณะของการอนาจารเด็ก อายุ 9 ปีนะครับที่ต่างประเทศแล้วก็หลบหนีมาในประเทศไทยนะครับคดีนี้เราได้ท่านผู้ช่วยทูตนะครับคุณเจสสิก้าในการที่เข้ามาแถลงข่าวกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดทางคดีเราจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้อธิบาย คดีนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเชิญคุณเจสสิก้าเนี่ยได้คุยอะไรกับพวกเราว่ามีอะไรเพิ่มเติมในการดำเนินคดีในการทำงานร่วมกับตำรวจสตม.ไหมแล้วเราค่อยคดีต่อไปนะครับครับขออนุญาตเชิญเจ้าหน้าที่ในคดีนี้ครับ
เรียนผู้บังคับบัญชาและท่านนักข่าวทุกท่านนะคะ ในกรณีของเคสนี้นะคะ เกิดจากที่เราได้รับการประสานงานจากทางสถานทูตสหรัฐอเมริกานะคะ ได้ข้อมูลมาผ่านทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ส่งมายังทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ทางเจ้าหน้าที่สืบสวนเนี่ยได้ทำการตรวจสอบทางระบบสารสนเทศของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พบว่า มิสเตอร์มาเยสเนี่ยนะคะผู้ต้องหาเนี่ย หลบหนีเข้ามาในประเทศไทยเมื่อวันที่ 29 เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะคะ หลังจากได้กระทำการล่วงละเมิดทางเพศ ลูกสาวของตัวเองนะคะหลายครั้ง แล้วก็หลบเข้ามาซ่อนตัวอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต ทางเจ้าหน้าที่สืบสวนทางผู้บังคับบัญชาค่ะได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปสืบสวนหาข่าวที่จังหวัดภูเก็ตนะคะจนกระทั่งพบตัวมิสเตอร์มาเยสแล้วก็ได้เข้า ทำการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ แล้วได้ทำการเพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในประเทศไทย ผู้ต้องหารายดังกล่าวเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศไทย โดย การใช้วีซ่านักศึกษาเรียนอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต เจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จและดำเนินการส่งทางตม.จังหวัดภูเก็ตค่ะ
ครับก็ สำหรับเคสนี้ขออนุญาตเชิญคุณเจสสิก้าในการอธิบายเพิ่มเติมหรือจะมีอะไรพูดคุยกับทางสื่อมวลชนครับขออนุญาตเชิญคุณเจสสิก้าครับ
Sure. Hello. Thank you so much for having me here today. Very grateful to our Thai Immigration Bureau partners on this case. We referred this case and have worked it jointly regarding a fugitive wanted for crimes against a child. We're so grateful for our law enforcement support and grateful for this partnership to help protect children both in the U.S. and in Thailand.
ขออนุญาตแปลนิดนึงนะคะ คุณเจสสิก้าบอกว่าขอบพระคุณมากนะคะ กับการทำงานร่วมกับทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ แล้วก็ทางเราเนี่ยค่ะในเบื้องต้นเนี่ยตอนแรกคือเราได้ข้อมูลมาจากทางสหรัฐนะคะ ก็คือมีหมายจับ มีข้อมูลว่าเป็นผู้กระทำชำเราเด็กนะคะ แล้วก็เราก็เลยประสานกับทางตมนะคะ เพื่อนำไปสู่การเข้าจับกุมค่ะ คุณเจสบอกว่าขอบพระคุณมากเลยค่ะ เขารู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ทางเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยให้ความสำคัญกับเคสนี้ แล้วก็ช่วยดำเนินการจนกระทั่งจับ ผู้ร้ายคนนี้ค่ะเพื่อที่จะดำเนินคดีในต่อไปได้ค่ะ
ก็คดีที่เกี่ยวกับ เรื่องล่วงละเมิดทางเพศเกี่ยวกับเด็กนะครับโดยเฉพาะเรื่องอะไรก็ตามที่มีการแอตแทกต่อเด็กหรือเยาวชนเนี่ยทางสหรัฐเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็คดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่ทางสหรัฐเนี่ยได้ประสานเรามาแล้วเราก็รีบดำเนินการในการสืบสวนจนกระทั่งสามารถที่จะจับกุมคดีนี้ได้นะครับขออนุญาตเชิญสื่อมวลชนถามคดีนี้ก่อนนะครับเราจะได้ไปคดีต่อไปครับขออนุญาตเชิญสื่อมวลชนจะมีอะไรสอบถามไหมครับ
ขออนุญาตสอบถามครับ ตอนที่นายมาเยสเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมีการแบบ ไม่ได้มีประวัติหมายจับอยู่ ในข้อมูลเลยใช่ไหมครับถึงสามารถเข้ามาในประเทศไทยได้ครับตอนที่เข้ามาในประเทศนะครับ
ครับใช่ครับไม่มีข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับหมายจับหรือว่าข้อมูลว่านายมาเยสเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิดในคดีใดนะครับเนื่องจากว่าในกรณีตรงนี้ถ้ามี ไม่ว่าจะเป็นการประสานมาเองหรือประสานผ่านระบบมาทางตำรวจสากลก็ดีเนี่ยมันจะขึ้นโชว์ในระบบแล้วก็เราจะตรวจสอบพบแล้วก็ไม่เขาก็จะไม่สามารถเข้ามาในประเทศเราได้ครับครับถ้าสื่อมวลชนไม่มีอะไรสอบถามในประเด็นนี้ก็ขออนุญาตขอบคุณคุณเจสสิก้าสำหรับที่ได้มาร่วมแถลงข่าวกับเราในวันนี้นะครับ